สวัสดีครับ ผมเอดอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการก็คิดว่าดีขึ้น 99% แล้วครับผม ก็มันหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ ที่อยากจะหายไวๆ ดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารอะไรกินได้อาหารกินไม่ได้ ก็คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงถั่วแระนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า ปกติถั่วเนี่ยจะเป็นอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สอาหาร ถือเป็นอาหารที่ย่อยยากนะครับผม ซึ่งไม่ค่อยเหมาะกับคนที่เป็นกรดไหลย้อนเท่าไหร่ แต่ว่านั่นไม่ใช่กับถั่วแระนะครับผม เพราะตามบทความที่ผมนำมาอ้างอิงเนี่ยได้บอกว่าถั่วแระนี่เป็นอาหารอัลคาไลน์นะครับ แล้วก็อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยดีต่อคนที่เป็นกรดไหลย้อนมากๆ เพราะทำให้กระเพาะและลำไส้ของเราทำงานดีขึ้น ทำให้เราย่อยง่ายขับถ่ายง่าย และไฟเบอร์เนี่ยยังช่วยดูดซับกรดได้ ซึ่งทำให้กรดในกระเพาะน้อยลงด้วยนะครับผม แต่ว่าในบทความที่ผมนำมาอ้างอิงเนี่ยก็ได้บอกว่าถั่วแระถ้าหากไม่ได้นำมาทำให้สุกก็จะทำให้ย่อยยากได้เหมือนกันนะครับ ถั่วแระก็เรียกว่า ถั่วแระญี่ปุ่นเนี่ยเป็นถั่วเหลืองชนิดหนึ่งที่ยังไม่สุก โดยทั่วไปถือว่าเป็นอาหารที่ปลอดภัยสำหรับที่เป็นกรดไหลย้อน มีไขมันต่ำ มีเส้นใยสูง และมีโปรตีนในปริมาณที่ดี อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผมพูดนี่ก็ อาจจะเลี่ยงแปลกๆนะฮะ ก็ควรฟังร่างกายของคุณนะครับผม อาหารบางชนิดเนี่ยมันก็ส่งผลต่อคุณเป็นการส่วนตัวนะฮะ ก็เหมือนกับอาหารทะเลนะครับผม บางคนกินอาหารทะเลแพ้ บางคนกินอาหารทะเลไม่แพ้ ถั่วแระก็เช่นกันนะครับผม ก็ ถ้าตามอ้างอิงเนี่ย ถั่วแระคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะครับผม แต่ว่าในเว็บไซต์บางแหล่งก็ได้บอกว่าให้หลีกเลี่ยงถั่วแระนะครับ อย่างไรก็ตามผมก็เจอเว็บไซต์ที่บอกว่ากินได้มากกว่าเว็บที่บอกว่ากินไม่ได้เยอะกว่านะครับผม ก็ ลองด้วยตัวเองก่อนดีที่สุดครับ ผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ